เรื่องนี้ชื่อว่า สะพานร้างไม่ใช่สะพานสะพานร้างสายมรณะ ก็ แถวชานเมืองนะครับผมมีสะพานข้ามคลองที่ถูกปล่อยทิ้ง ปล่อยแบบทิ้งร้างเลยนะครับ ไม่มีไฟถนน คนในพื้นที่ เล่าลือว่าเป็นที่อันตรายทั้งอุบัติเหตุและเรื่องผี คืนหนึ่งมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะครับขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ต้องผ่านสะพานนี้ ระหว่างทางมีหญิงสาวโบกรถอยู่กลางสะพาน แต่งชุดขาวยาวๆพวกเขาหยุดแล้วก็ถามว่า จะไปไหน หญิงคนนั้นก้มหน้าพูดเสียงเบาๆว่า ช่วยพาไปส่งบ้านที ฉันหนาว หนึ่งในนั้นใจดีนะครับก็เลยบอกให้ซ้อนท้ายไป มาขึ้นมาเลยครับซ้อนท้ายครับผม พอขี่ไปได้ไม่เกินห้าสิบเมตรเดี๋ยวผมปิดไมค์ลุงนะแป๊บนึงนะครับ ขี่ไปได้ไม่เกินห้าสิบเมตร เพื่อนที่นั่งซ้อนข้างหลังหันไปมอง เห็นเกาะอยู่คือ ศพใบหน้าขาดครึ่ง เขากรีดร้องรบแล้วก็ล้มรถลงข้างทางนะครับผมกรีดร้องรถล้มลงข้างทาง เพื่อนๆรีบวิ่งไปดูแต่กลับไม่มีใครอยู่เลย เช้าวันรุ่งขึ้น มีชาวบ้านบอกว่า เมื่อปีก่อนมีผู้หญิงถูกรถชนตุยบนสะพานนี้ และไม่มีใครกล้าแวะรับใครตรงนั้นอีกเลย ดูเหมือนว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ๋อผมกดผิดด้าน อ๋อ เป็นเรื่อง เป็นเรื่องสั้นๆครับผม จบแล้วครับ สั้นดีไหม ยังยังยังมีต่อหลายเรื่อง ต่อไปบ้านเรือนไทยเฮี้ยนสมัยรัชกาลที่หก เรือนริมน้ำเจ้าพระยา บ้านเรือนไทยไม้สักทองหลังใหญ่หลังหนึ่ง ถูกสร้างขึ้นราวพุทธศักราช สองพันห้า เอ่อ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ตรงกับสมัยรัชกาลที่หก ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตัวบ้านยกสูงหลังคาทรงไทยงดงาม รอบบ้านเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ทั้งไทร ทั้งโพ ต้นโพนะ มีเรือนเล็กๆแยกออกไปด้านหลังที่เคยเป็นเรือนคนไข้ บ้านนี้ เดิมเป็นบ้านของขุนนางผู้ใหญ่ผู้รับราชการในสมัยนั้น ท่านมีบรรดาบรรดาศักดิ์สูง และร่ำรวยจากการค้าข้าวส่งออก ภรรยาเป็นสตรีที่มีตระกูล แต่มีลูกสาวเพียงคนเดียวอายุ สิบเจ็ด ปี รูปร่างหน้าตางดงามจากผู้คนย่านนั้นขนานนามว่า กุหลาบ เรือนริมน้ำ นะครับ รอแป๊บนึงนะเปลี่ยนหน้ากระดาษก่อน ว่ากันว่า ลูกสาวของท่าน ได้ไปตกหลุมรักชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพียงบุตรของชาวสวนนะครับ เมื่อบิดารู้เรื่องก็โกรธมากเลย นะครับเพราะเห็นว่า เป็นการเสียเกียรติวงตระกูลยิ่งยุคสมัยโบราณด้วยนะ จึงสั่งห้ามเด็ดขาดนะครับ แต่ หญิงสาวกลับดื้อรั้น แอบนัดพบชายคนรักอยู่บ่อยครั้ง คืนหนึ่งขุนนางเจ้าของบ้านจับได้ว่า ลูกสาวแอบออกไปหาคนรัก จึงลงโทษอย่างรุนแรง ขังเธอไว้ในเรือนหลังเล็กบ้าน หลังบ้านนะครับเรือนหลังเล็กเนี่ย ขังไว้สามวันสามคืนโดยไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งเลยนะครับ จนกระทั่ง วันที่สี่ คนรับใช้เปิดประตูเข้าไป ก็พบหญิงสาวผูกคอตุย ใต้ขื่อเรือน เล็กๆร่างยังแกว่งไกวดวงตาเบิกโพลง ใบหน้า เต็มไปด้วย คราบน้ำตา ตั้งแต่นั้นมาบ้านเรือนไทยริมน้ำหลังนี้ ก็ไม่สงบสุขอีกเลย หลังงานสภ.ผ่านไป ไม่นานเท่านั้น คนไข้เอ้ยไม่ใช่คนใช้หลายคน ลาออกทันที เพราะ เจอเหตุการณ์สยองขวัญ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  บางคืนมีเสียงผู้หญิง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 ร้องไห้ดังออกมาจากเรือนเล็ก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  ทั้งที่ปิดตาย ปิดตุยปิดตุย ลืมไปลืมไป ตุยนะครับตุย มีคนเห็นร่างหญิงสาวชุดไทยสีขาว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 จั๊ว เดินออกจากเรือนเล็ก มานั่งริมท่าน้ำหวีผมยาวสีดำสลวย แล้วหันหน้ามายิ้มเย็นๆให้ บางครั้งยามดึก คนในครัว เห็นเงาคนห้อยโหนอยู่บนขื่อ ทางที่ ไม่มีใครอยู่ เจ้าของบ้านพยายามนิมนต์พระมาทำพิธีหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่พระเริ่มสวด เสียงผู้หญิงหัวเราะเยาะจะดังขึ้นจากมุมเรือนเล็ก จนพระบางรูปถึงกับตัวสั่น นะครับ ตัวสั่นเลยนะครับผม คือพระก็กลัวผีได้นะครับ ไม่ใช่พระทุกรูปจะไม่กลัวผีนะครับ พระที่กลัวผี คือพระที่ตบะบารมียังไม่แก่กล้า ส่วนพระที่ไม่กลัวผีนี่ ฝึกจิตภาวนาบารมีเข้มข้น นะครับ สามารถหักห้ามใจรวมจิตรวมใจแล้วก็ เขาเรียกว่าตัดความกลัวออกไปจากจิตใจได้แล้ว นะ หลังจาก เจ้าขุนได้เสียชีวิตลง บ้านหลังนี้ก็ได้ถูกทิ้งร้างอยู่หลายสิบปี ญาติญาติไม่มีใครกล้าเข้ามาอยู่ ให้ทุกคนเข้าไปอยู่ฟรีเอาไหมครับผม ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่ เพราะข่าวลือผีเฮี้ยน ต่อมามีเศรษฐีรุ่นใหม่ ได้มาซื้อไว้เพื่อบูรณะ เพราะชาวเพราะว่า บ้านเนี่ยนะครับผมเป็นบ้านไม้สักทั้งหลัง ถือว่ามีค่ามหาศาล ระหว่างการซ่อมแซม ผลงานก่อสร้างก็มักจะเจอเรื่องแปลกๆ เช่น เครื่องมือช่างหายไป ทั้งๆที่วางไว้ตรงหน้า แล้วก็บางครั้งก็จะได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากเรือนเล็กในยามค่ำ มีคนงานตกบันได เพราะบอกว่า มีมือผู้หญิง มาผลักเขาให้ตกลงไป คืนหนึ่ง หัวหน้าคนงานนอนเฝ้าไซ เขาตื่นขึ้นกลางดึก แล้วเห็นผู้หญิงชุดไทยเดินผ่านปลายเตียง หายเข้าไปในเรือนเล็ก เขารีบลุกขึ้นไปดู แต่เจอเพียงประตูปิดสนิท และความเย็นเยือก เรื่องที่หนักที่สุด ที่เกิดขึ้น เมื่อคนงานคนหนึ่ง หายตัวไป เขาถูกส่งไปเก็บ นะครับ ถูกส่งไปเก็บไม้ ในเรือนเล็กตอนเย็น นะครับ แต่จนค่ำ ก็ไม่กลับออกมาเพื่อนๆ ไปตาม ได้พบรองเท้าวางอยู่หน้าประตู แต่ในเรือนนี้ กลับว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของคนหาย หลังจากวันนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าเรือนเล็กอีกเลย งานซ่อม จึงหยุดลง บ้านถูกปล่อยรกร้างตามเดิม คนแถวนั้น ยังคงพูดตรงกันว่า หากเดินผ่านริมน้ำตอนกลางคืน จะเห็นหญิงสาวชุดไทยสีขาว ยืนอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้าน นะครับ หน้าบ้านใหญ่ แต่เธออยู่บ้านเรือนเล็กนะครับ บางครั้งเธอจะเดินไปที่ เรือนเล็ก แล้วค่อยๆ ปิดประตูเอง เสียงปิดประตูกังวานไปทั่ว ทั้งที่ในบ้าน ไม่มีใคร อาศัยอยู่ มีคนเคยลองท้าทายโดยการ พายเรือผ่านเวตอนช่วงเวลากลางคืน เขาเล่าว่า เห็นหญิงสาวนั่งกอดเข่าที่ท่าน้ำ พอเรือแล่นเข้าใกล้ เธอเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาแดงก่ำ น้ำตาไหลอาบแก้ม ก่อนจะหายวับไปต่อหน้าต่อตา ในปัจจุบันนี้บ้านเรือนไทยหลังนี้ยังคงตั้งอยู่ แต่ถูกปิดรั้วล้อม ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก บางคน ได้พูดว่า ถ้าใคร ลองไปยืนเงี่ยหูฟังตอนกลางคืน จะยังได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆ ประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับผมลอยออกมาจากเรือนเล็ก คนเฒ่าคนแก่เล่าทิ้งท้ายว่า ผีดุ ไม่เท่ากับวิญญาณที่ตุยทั้ง รัก และความเจ็บช้ำ เพราะเขา จะไม่มีวัน ไปไหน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 อีกเลย เรื่องนี้ก็จบแต่เพียงนี้นะครับผม ขอได้รับความขอบคุณจาก คนเล่า ทีมเล่าอีแรงครับผม คู่แข่ง คณะเกตทิพย์ อันนี้ เกตปิ๊บ ก็เรื่องนี้จบเพียงนี้นะครับผม จบเพียงนี้อ่ะ มีใครจะขึ้นมาเล่าต่อผมเชิญนะครับเชิญ เป็นไงบ้างคุณวรณีเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
สยองดีค่ะ เกิดไปอยู่ตรงหัวสะพานด้วย
อ่า อย่างลุงนะที่เล่าว่าผีผูกคอตุยนั่นน่ะ มองขึ้นไปเห็นนะ ตอนเด็กๆผมก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะ เออ
อืม
เวลาผีมาเนี่ยมันหลอนมากเลยมันไม่รู้จะพูดไงบอกไม่ถูกมันน่ากลัววังเวงขนลุกขนชัน
น้องวอนไม่เคยเจอแบบ
แทบจะหยุดหายใจ ผมอย่างนี้
ตั้งแต่เกิดมา
อะไรนะ คุณวรณีอะไรนะ
น้องวอนอะไม่ค่อยไม่ค่อยเจอผีแต่ว่าจะเจอก็เจออยู่ในความฝัน ส่วนใหญ่เนาะบอกว่าก็บอกไว้ว่าอย่ามาให้เห็นตัวนะ
อืม
กลัว
อืม
ทุกครั้งจะพูดอย่างนี้ตลอด
อืม
อย่ามาให้เห็นตัวนะ
อือฮึ
ถึงแม้ว่า
คือ ผมถ้าไปเล่นตามงานวัดต่างถิ่น ต่างอำเภอต่างจังหวัด แล้วเป็นศาลาไม้ เมื่อก่อนไม่เชื่อ คนโบราณเขาก็จะบอกว่า อย่าไปนอนใต้ขื่อนะ แม่ผมก็จะสอน แล้วก็ก็จะเป็นที่ผมอะเป็นคนชอบทดลองอะ ผมก็จะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมต้องนอนใต้ขื่อทำไมนอนไม่ได้ แล้วมันก็แปลกอะ เพื่อนๆหรืออะไรเงี้ย มัน มันเหมือนมันมีเซนส์หรือมันรู้หรือมันอะไรยังไงไม่รู้นะ มันก็ไม่นอนกันนะ มันไปนอนที่เลยไปหน่อยอะ แต่ตัวผมเนี่ย ผมคือบางครั้งเป็นคนไม่เชื่อไง ไหนลองนอนใต้ขื่อซิก็มองขึ้นไปข้างบน เออ แต่ความรู้สึกหนึ่งมันมีคือมันอึดอัด เพราะว่ามันไม่ถึงหลังคา มันมีไม้มาขวางสายตาไว้ แล้วถ้านอนไม่หลับเนี่ยจะรู้สึกอึดอัด แต่เคย อาจจะพยายามไม่มองมันเท่าไหร่ ก็มองว่าพยายามโปร่ง การมองเห็นไลฟ์ถูกจำกัดของคุณไม่มีสิทธิ์ได้รับการแนะนำ เป็นเวลาสิบปีเรียกว่าไลฟ์ไม่เป็นไปตามมาตรฐานการมีสิทธิ์ที่ได้รับเลือกในฟีดสำหรับคุณ ภายใต้หลักเกณฑ์ชุมชน เหตุผลสุขภาพจิต อ่ะ ไม่มีอะไรเดี๋ยวขำหน่อย โอ้ มันมาจับเรื่องการพักผ่อนอะไร <laughs> ลุงนะ ได้ยินไหมเมื่อกี้นี้ มันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจงจิตอะไรเออ
ได้ยินครับได้ยิน
มันไม่เข้าใจเนาะ I love TikTok I love TikTok ผมเล่าเรื่องผีครับผม
สนุก
ฮะ เปลี่ยนเรื่องคุยก่อน
เรื่องสนุกค่ะ I love TikTok I love TikTok
สิบนาทีเขาจะไม่ปล่อยฟีดให้คนเห็น อ่า คือไม่ได้เล่าเรื่องอะไรที่ไม่ดีหรืออะไรนะครับ อ๋อ ต้องเล่าให้ให้สุขภาพจิตดี ร่างกายดี อะไรต่ออะไรดี มันอาจจะมีคำว่าคอควายสระอานอนหนูหรือเปล่า เปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องพูดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกันใหญ่ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ข้ามเรื่องคุยไปแล้วกัน เรื่องเรื่องนี้ไว้ก่อนนะ ไว้ก่อน ไว้ก่อน มันติ๊งต้อง <laughs> เออ